สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็จะมารีวิวเปรียบเทียบกุชชี่นะคะ เอทุกๆคนอาจจะงงว่าเปรียบเทียบยังไงก็เป็นกุชชี่ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่ารุ่นเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่คนละลาย คือกุ้งจะมาเปรียบเทียบกุชชี่รุ่นที่เป็นแบบรุ่นปกติกับรุ่น limited ของของรุ่นนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอไปขนาดกันก่อนนะคะ คือรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเขาจะทำมาแค่ไซส์เดียว แต่บางบางลายอะค่ะจะมีสายยาวด้วยนะคะ สายยาวเขาไม่ไม่สามารถปรับระดับได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขนาดกันนิดนึงก่อนนะคะ ที่จากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ความสูงจากบนถึงล่างนะคะ อยู่ที่ เก้าจุดแปด นะคะ แล้วก็ความหนานะคะ จากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดสาม นิ้วนะคะ หน่วยเป็นนิ้วอ่ะให้ดูก่อนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ใบที่กุ้งถือเนี่ยค่ะ จะเป็นเป็นลาย limited นะคะอ่ะมาดูอีกลายนึง ลายนี้นะคะ ให้ดูด้านหน้า เป็นลายจรวด กุ้งเรียกง่ายๆว่าเป็นลายจรวดละกันนะคะ เพราะมีจรวดด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ก็ลายจรวดเนี่ยค่ะ เขาจะมีการ paint ลายแบบนี้ค่ะ เหมือนกันทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตรงก้นกระเป๋าก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งเอา ของออกแป๊บนึง ด้านในก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีช่องหนึ่งช่องช่องใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ช่องเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่องเล็กที่มือกุ้งอะค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ทั้งทั้งสองรุ่นเนาะนะคะ คือความแตกต่างคือป้ายนะคะ ป้าย limited ก็จะเป็นป้ายฟ้าฟ้าขาวฟ้าแบบนี้นะคะ ส่วนป้ายธรรมดานะคะ รุ่นปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวปกติที่เราเคย เคยเจอกันนะคะ ส่วนด้านในก็เป็นเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ บุด้วยผ้าตามสี บุด้วยผ้าสีเดียวกันกับหูนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นอ่าเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ มีช่องอีกหนึ่งช่องนะคะ อุปกรณ์ที่ต่างกันนะคะ กุ้งให้ดูกระเป๋ากันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่ต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นถุงผ้าปกติของกุชชี่ซึ่งเป็นทุกทุกรุ่นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ไม่ได้ limited เขาจะมาด้วยกันกับเซตนี้นะคะ ส่วนเซต limited นะคะ ถุงผ้าเขาก็จะมีความ limited เป็นแบบนี้นะคะ คือถุงผ้าเขาจะสีเหมือนกับเอ่ออันนี้ค่ะ ตรงป้ายเขานะคะ จะเป็นขาวฟ้าแล้วก็เป็นรูป คือถุงผ้าเขายาวมาก เดี๋ยวกุ้งจะให้ดู เนี่ยค่ะ คือความยาวของถุงผ้าแล้วก็เป็นลายของถุงผ้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยัง เอ่อ ด้านล่างนะคะ ก็จะสแตมป์กุชชี่ประมาณนี้นะคะ ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปกติเราก็จะเจอถุงผ้าแบบนี้ค่ะ จบ ด้วยความที่นางเป็น limited ค่ะ ทุกคน นางยังไม่จบค่ะ นางยังมีถุงผ้าสีขาวเป็นแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ก็หน้าตาคล้ายๆถุงผ้าอันเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าวัตถุดิบวัตถุดิบของถุงผ้าจะเป็นผ้าเหมือนผ้าดิบอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการสกรีนลายอะไรเลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็ไม่ได้สแตมป์นะคะสำหรับรุ่น limited นะคะ เหมือนกันนะคะ อีสีฟ้าเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้สแตมป์เหมือนกันนะคะ กุ้งลองลื้อหาแล้วไม่ได้สแตมป์นะคะ คือถุงผ้ากุชชี่ก็จะมีความไม่เรียบร้อยเป็นปกติของเขานะคะ ส่วนด้านในเนี่ย มันจะไม่ได้มีแบบป้าย เอ่อ ป้ายผ้า ป้ายแท็กอะค่ะ ด้านในไม่มีนะคะ กุ้งพยายามส่องหาแล้วไม่มี แล้วก็ เอ่อ ถุงผ้านี้นะคะ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเขาจะมีแฟลปอันนี้ค่ะ เหมือนเป็นปิดใส่ เราใส่กระเป๋าไว้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ปิดสองขั้นนะคะ อันนี้เขาจะมากับน้อง limited นะคะ เซตแบบนี้นะคะ ส่วนน้องกระเป๋ารุ่นธรรมดาหน้าตาถุงผ้าก็เป็นแบบเดิมเลยค่ะ ก็เป็นฝาปิดแบบนี้เนาะ แล้วก็ด้านในที่กุ้งบอกว่าด้านในมันจะมีแท็กเนี่ยค่ะ คือรุ่นธรรมดาจะมีแท็กแบบนี้นะ แต่รุ่น limited กุ้งไม่เห็นมีนะคะ อาจจะไปอุปกรณ์เยอะนิดนึง คืออยากจะแบบทำให้ทุกคนได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไปดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้าง กุ้งอัปเดตนะคะ เอ่อ iPad กุ้งเป็น iPad Gen เจ็ด นะคะ ไซส์ สิบจุดสอง นิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันก่อนเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเราใส่วางเทียบแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ใส่แนวนี้ใส่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราจะใส่แนวนี้ล่ะ ใส่ได้หรือเปล่า แนวนี้ก็ใส่ได้นะคะ แต่ต้องใส่ทะแยงทะแยง ใส่ทะแยงแบบประมาณแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ทะแยง ก็ไม่เชิงใส่ทะแยง ถ้าใส่ตรงก็ได้นะคะ นี่ใส่ตรงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเป็นรุ่นที่ใช้ไปทำงานหรือว่าอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เอ่อ ถ้าเกิดใครถามว่าราคาแตกต่างกันไหม บอกเลยค่ะว่าราคาแตกต่างกันพอสมควรนะคะสำหรับรุ่น limited กับรุ่นปกตินะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นไหนก็ลองไปเลือกไปชมกันดูเองนะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็ลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ